สวัสดีค่ะพี่น้อง อยู่กับละอ้อชีวิตบ้านๆคือเก่านั่นนะจ้ะ วันนี้เปลี่ยนเมนูนะจ๊ะ เมนูซุปมะมี่ ซุปมะมี่นี่พี่น้องได้มะมี่มา ต้มมาแล้วล่ะนี่มามาอุ่นใหม่เนาะ มาอุ่นใหม่มาอุ่นใหม่ แซ่บสำหรับผู้มักนะพี่น้อง แซ่บสำหรับผู้มักเนาะผู้มีมักก็มีแซ่บประมาณนี้ครับ นึ่งสุกมันฮ้อนมือพี่น้อง มันฮ้อนมือ เมนูง่ายๆแซ่บสำหรับผู้มัก บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องซุปมะหมี่ก็ง่ายๆเนาะ น้ำปลาร้าผงนัวคือเก่าน้ำปลาคือเก่าเนี่ย นานๆกินทีเนาะ โอ้ยคันมีแม่นคนดูนะไม่ได้กินได้พี่น้องต้มนะ ต้มมะหมี่นะ เบิดฟืนเป็นอันนั้นพุ่นเด้ เพื่อสิสุก ต้มเบิดหน่วยเนาะ เห็นเห็นเพิ่นต้มไปอัน ตลาดเนาะต้มเบิดหน่วยเฮามาปอกออกมันสิมีดำเนาะ ตำตำ คันเฮาต้มเบิดหน่วยนี่ มะหมี่กับขาวงามสิมีดำ แต่กี้มีฮู้จักเคล็ดลับของการต้มกะ ฝานออซะก่อนปาดออกเป็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะจังไปต้ม มันละดำแลเลยพี่น้อง บ้านนี้ฮู้จักแล้วเคล็ดลับน้ำแม่ค้า ต้มเป็นหน่วยเลย แต่เฮากินเฮากินครอบครัวเฮาเฮาไปกินมีเบิดเนาะเป็นหน่วยเนาะเว้าแล้วก็ได้ ก็ไปซื้อกับเพิ่นก็ขายสาม สามเปียงเนาะสามชิ้นนะ สามชิ้นยี่สิบบาทก็พอซื้อได้พี่น้องไปต้มน้ำเมื่อยแท้ หาผักหอมซอยใส่ซอยใส่แล้วนะ เรื่องอาหารก็ดังลือเรื่อง ไม่สิ้นเปลืองอยู่แบบสบายเด้ ซอยหอมใบขิง ผักแพรว ผักเถิมนะพี่น้องผักเถิม ผักสะระแหน่นะพี่น้องคือไทยเอื้อนผักเถิมจ้ะ เก็บผักเถิมมาแน่ ไปซื้อซุปมะหมี่ บางคนเพิ่นก็สิซุปเสื้อปลากระป๋องนะจ๊ะ อันนี้ซุปเพียวๆเนี่ย <coughs> ซุปเพียวๆเฉพาะมะหมี่ ใส่หอมลงไป ใส่พริกป่น หนึ่งช้อน งาดำ หนึ่งช้อน ผงนัวครึ่งช้อน ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยนะจ๊ะ น้ำปลาร้า มีต้องเยอะเนาะ น้ำปลานิดนึง ยั่วยั่วยั่วบัดนี้ โคกกับสะนี่ฟัดกันเบิดซุมื้อซุมื้อเนาะคู่ยายโลพี่น้อง ตำมะหุ่งก็ตำยิ่งเสาร์อาทิตย์ยังตำคัก เอาซอยหัวหอมซะอีก หัวหอม มีอะไรก็ซอยใส่ซอยใส่ ผู้มีมากก็มีมากมีมากไปเนาะพี่น้อง ซุปมะหมี่นะ ผู้มีมากกินก็โอ้ยจัก อิหยังเนาะ แล้วแล้วจ้ากับผักสดมา ผักใบบัวบกกับอันโหระพาพี่น้อง ใบชะพูกับแตงกวา